สวัสดีครับผมเดียวครับ
สวัสดีครับ ครับผมพี่ครับยินดีต้อนรับสู่ geartalk ครับวันนี้มากับนี่
วันนี้มากับ Super Strat อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
เลยครับ นี่
นั่นคือ Charvel นะครับ
Pro Mod
Pro Mod
DK
DK 24 ใช่ไหม
24 HSH
อันนี้ hum sing hum
2PT นะครับแล้วก็
อืม
CM
อันนี้เหมือนแบบเอาใจชาวล็อกมากเลยนะ
ใช่ใช่นะครับก็อยู่ในซีรีส์ Pro Mod นะครับ DK 24 ก็คือเป็น
อืม
body ทรง dinky เป็น Super Strat ของ Charvel 24 fret HSS pickup เป็น
โอเค 24
hum sing hum นะครับจริงๆเขาก็จะเรียกเป็น
อืม
hum sing hum จากฝั่งนี้จาก bridge นะครับ 2CM 2 point tremolo นะครับเป็นคันโยกแบบ
อ่า
2 เสา
อันนี้คือการถอดรหัส
modern หน่อยนะครับ แล้วก็ CM คือ Caramelized Maple Fingerboard
เล่าถึงนี้ก่อนดีกว่าว่าในอดีตเนี่ยเขา มี Strat ธรรมดาปกติใช่ไหมเป็น classic Strat แล้วต่อมา
ใช่ ใช่ ตั้งแต่ยุค 50 ใช่ไหม
แล้วก็เริ่ม
เสร็จแล้วผมว่าสัก 70 เนี่ยก็มี
Guitar Hero
คนคนหนึ่งที่ซน
นั่นคือ
แวนเอ็ดดี้แวนเฮเลนเอาปิกอัพ
โอเค
humbucker ไปเจาะใส่
อืม เพราะ
ตำแหน่ง bridge ของ Strat
เขาต้องการความแรงของกีตาร์
แล้วก็ถอดวงจรออกทุกอย่างเหลือแค่เอาโทนออกไป
อ่า อ่า
แล้วมันก็เขาก็แบบกลายเป็นตำนานครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนของวงการกีตาร์เกิด
อืม
super Strat ขึ้นมา
แล้ว ก็
super Strat ก็คือโคตร Strat ครับพูดง่ายๆ
แล้วก็เอ็ดดี้แวนฮาเลนก็ออกกับ Charvel เช่นกันใช่ไหม
ใช่ Charvel Jackson นะครับ
อืม
แล้วก็ ทีนี้ก็ super Strat ก็มา 80เนี่ยมาแรงมาก
อืม
ทีนี้พอ 2010 กว่าๆก็เขาก็เพิ่มฟังก์ชันความ
อืม
modern ที่มือกีตาร์ยุคนี้อยากจะได้ในกีตาร์ super Strat
คือ ช่วงที่ผ่านมาอย่างที่พีทบอกคือมี Super Strat ออกมาหลายเจ้า
ใช่ใช่
ออกมาปุ๊บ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 เต็มไปหมดเลย
10 20 30 ปีเนี้ย
อ่า
แต่ว่าคือไอตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เขาเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
เขาพัฒนาหลายอย่าง
พัฒนาใหม่ พัฒนาขึ้นมาใหม่ตอบเพื่อตอบโจทย์นะครับ
อืม
ทีนี้
อืม
มันก็ยังมีความเป็น original เป็นรากเหง้าอยู่ก็คือ
อืม
body เนี่ยเป็น alder
อืม
คอเป็น maple อันนี้คือสเปค
อ่า
basic ของ Strat นะครับ
อืม
ที่เพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างโอเคหนึ่งปิกอัพเป็น
อืม
hum sing hum นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว
อืม
neck เป็น hum
ทำให้มันแรงขึ้นหน่อย
ซึ่งเขามีรุ่นที่เป็น sing sing hum ด้วยนะครับ
อ่า
ตัวนี้ปิกอัพเนี่ยเป็น Seymour Duncan ทั้งชุด ตัว bridge เนี่ยเป็น
อืม
full thread นะครับ
อืม
ตัว middle single coil เนี่ยเป็น custom flat strut แล้วก็ส่วนตัว neck เนี่ยเป็น Alnico 2 Pro นะครับของ Seymour Duncan ทั้งชุดเลย selector 5 ทาง 1 volume 1 โทน แต่ที่พิเศษก็คือ volume และโทนเป็นของ EVH ซึ่งเป็น low friction คือมันลื่นมากครับ
อืมอืม
ลื่นปรึ๊ดเลยนะครับ ไม่ต้องหยอดจาระบี ที่เพิ่มมาอีกอันหนึ่งคือถ้าทุกเราเคยเห็นกีตาร์ของ Van Halen คือมี
อืม
volume เดียว
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันทำให้มือกีตาร์หลาย ๆ คนที่โตมาหลังจากนั้นเนี่ย ก็ออกแบบ signature เป็น volume เดียวเหมือนกัน
อืม
ข้อดีของ volume เดียวคือสัญญาณเสียงกีตาร์ของเราไม่ต้องไปผ่านวงจรโทน
อ๋อมันก็จะออกมาเต็มขึ้นใช่ไหมอืม
เต็มกว่านะครับ ทีนี้บางคนก็บอกแต่ผมยังอยากใช้โทนอยู่ในบางครั้ง
บางครั้ง
มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า no load tone pot ขึ้นมาครับ คือถ้าเราเปิดสุด
อืม อืม
มันจะตัดโทนออกไปจากวงจรครับ
อืม
มันเสียงจะเหมือนกับไม่มีโทนแต่มันจะมีแก๊กอยู่นิดนึง
โอเค
จะบิดยากนิดนึงพอหลุดปุ๊บ
อ่า
หลุด10มาเหลือ 9.9 อย่างเงี้ย
ก็
วงจรโทนจะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ทั้งหรี่โทนได้
คือวงจรเริ่มทำงาน อ่า
แต่ถ้าเปิดสุดปุ๊บก็จะเหมือนไม่มีโทน
อืม
นะครับ ใช้เหมือนเป็น boost solo ยังได้เลย บางคนใช้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คันโยกเป็นแบบสองเสานะครับ ลูกบิดเป็นล็อกสาย
ไล่มาเลยดีกว่า
ลูกบิดล็อกสายนะครับเพราะฉะนั้นก็
หายห่วงกับการโยกแน่นอนนะครับ
โยกแรงได้ไม่เพี้ยน setup ดีๆหน่อยนะครับ มีอะไรเพิ่มมาอีกครับ ดูส่วนคอ เป็น Caramelized Maple Neck แล้วก็ Maple Fingerboard
อันนี้เริ่มเข้มขึ้นมานะแบบว่าสวยมาก
ใช่ก็ Caramelize ก็คือคาราเมลก็เหมือนเป็นน้ำตาลไหมครับ มันเป็นสีเหมือนน้ำตาลไหม
เอางี้ดีกว่าวิธีกรรมวิธีของ
การให้ได้มาซึ่งสีของน้ำตาลไหมก็คือปกติเวลาบริษัทผลิตกีตาร์เนี่ยได้ไม้มาใช่ไหมครับเขาก็จะเอาไม้มา
โอเค อ่า
air dry ก่อน คือทิ้งให้แห้ง
air dry คือการทำตามธรรมชาติแล้วก็ตากแดดตากฝนเพื่อให้มัน
ตากแดดตากฝนตากลม
ไล่มอยเจอไรเซอร์ความชื้นไประดับหนึ่ง
ใช่เอาความชื้นออกไประดับหนึ่งถูกนะครับ แล้วก็พอได้ระดับที่ต้องการเนี่ย
อืม
บางทีบางเจ้าจะต้อง air dry 5 ปี 10 ปี เพื่อให้ความชื้นมันออกไป
ก็ใช่แล้วแต่
แล้วก็ในที่ที่คุมอุณหภูมิความชื้น
อ่า
ทีนี้ในยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาก็มีแนวคิดที่ว่างั้นเอาไปเข้าเตาอบดีกว่า
เพื่อย่นระยะเวลาด้วยใช่ไหมแต่ว่าครั้งแรกเลยก็ยังทำ
ใช่แล้วก็มันมีผลพลอยได้ด้วย
air dry อยู่
ผมคิดว่ายังต้องทำอยู่ครับเพราะถ้าเกิดเอาไม้จากตัดมาสดๆเข้าเนี่ยน้ำมันอยู่เยอะครับ
เป็นขั้นแรก อืม
พอไปอบปุ๊บน้ำมันคงระเหยออกมาแล้วมันคงแตกอะครับ
อืมอืมอืม อ่ะแล้วพอเข้าตู้อบแล้วเป็นไง
เตาอบปุ๊บผลที่ได้ตามมาคือ 1 ความชื้นออกไปครับ
อืม
2สิ่งที่ได้ตามมาเนี่ยก็คือผนังเซลล์ในไม้เนี่ย
อืม
มันจะฟีบตัวลง
อืม
เพราะว่าอะไรที่อยู่ข้างในมันดันออกมาผนังเซลล์เหมือนแตกแล้วฟีบตัวลงทำให้มันมีช่องว่างอยู่ในเนื้อไม้มากขึ้น
อืมอืม
มีโพรงมี chamber มากขึ้นสั่นสะเทือนได้มากขึ้นและไม้ก็จะแข็งแรงขึ้น
อ่ามันก็เกิดการสั่นสะ อ่า อืม
ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี้ยมันได้เหมือนกับเป็นกีตาร์อายุ 50-60 ปีอะครับ
ใช่ความสวยด้วยแล้วก็เสียงด้วย
เพราะว่า หนึ่งสวยด้วยแล้วก็ได้ความไอ
อืม เสียงเสียง
โพรงในไม้มากขึ้นนะครับเป็นกีตาร์อายุเก่าแก่
อืม อืม
แล้วมันก็แข็งแรงขึ้นด้วย นอกจากนั้นสิ่งที่ Charvel ทำคือเขามี graphite reinforcement ครับ
ก็คือ
เขาปกติในคอเนี่ยจะมี truss rod อยู่ตรงกลาง
อ่า
แล้วเขาก็ดามกราไฟต์อีก 2 แท่ง
อีกสัก
อีก 2 อีก 2เขาเรียกอะไรอีก 2 แท่ง
เพื่อความแข็งแรงใช่ไหม
เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ก็คือยังไข truss rod ได้อยู่แล้วก็สังเกตว่า
อืม
truss rod ตอนนี้มาเป็น thumb wheel อยู่ตรงนี้
คือถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องถอดคอก่อนรุ่นแรกแล้วต่อมาก็ปรับตรงนี้
ถอดคอ หรืออยู่ตรงนี้ อันนี้นะง่ายที่สุดครับ
อันนี้คือเอาหกเหลี่ยมเนี่ย
ทิ่มลงไปแล้วบิดเลยไขควงก็ได้นะครับ
ทิ่มแล้วก็หมุนเลยง่ายเลย ทำเองได้ทุกสถานการณ์
ใช่ง่ายมากนะครับ ก็จิ้มปุ๊บเสร็จ เพราะอย่างเงี้ยยังต้องค่อยๆมานั่งแบบเล็งเข้าไหมเข้าสุดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วเวลาดึงออกดึงออกยากด้วยนะครับ
พอไล่ลงไปก็เป็นสวิตช์ห้าทาง
นะครับก็
นะครับ
5 ทาง1 volume 1 โทน fret เป็นจัมโบ้นะครับคอม fingerboard เป็น compound
ก็คือ12กับ 16
12 16 ตรงนี้ 12 12 ก็คือมันจะโค้งหน่อยนะครับ 16 ก็คือ
12คือ อ่าก็เล่นคอร์ดสบายหน่อย
แบนหน่อยนะครับความที่มาของตัวเลข
อ่า
radius ก็คือ 12 เนี่ยก็คือความโค้งของวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง
ของข้างหน้า
12 นิ้ว ส่วนอันนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลาง 16 นิ้ววันยิ่งวงกลมใหญ่เนี่ยเส้นโค้งมันก็จะยิ่งแบน
อืม อืม
นะครับ นี่คือที่มาที่ไป นอกจากนั้นมีเขา roll edge fingerboard มันนิดนึงด้วย fingerboard จะโค้งเหมือนรูปแล้วไม่บาดมือ
อ่า ไม่อืม
และเป็น Luminlay ด้วยครับ เป็นวัสดุเรืองแสงในที่มืด
รับรองว่าอยู่กลางคืนเนี่ยหายห่วง
ใช่นะครับ
ทีนี้พลิกด้านหลัง
นี่คอนทง contour ล้วงง่ายนะครับ ต่อคอสีน็อต
ไล่ไปถึง
นี่เลย
นี่คิดมาเผื่อให้กับมือกีตาร์
ที่ใส่แจ็ค ใช่ เพราะปกติเวลาเราขัด สายแจ็ค
ด้านหน้า
กับสายสะพายใช่ไหมครับมันก็จะอ้อมมาเสียบตรงพอดี
อ่า ใช่ใช่
ไม่ต้องมาแบบลงข้างล่างแล้วอ้อมขึ้นข้างบนซึ่งมันเกะกะนะครับนี่ก็เป็นไอเดียของเขาซึ่งใช้แบบแจ็คแบบ
ใช่ใช่
strut ธรรมดาแต่เปลี่ยนตำแหน่ง
แล้วดีไซน์สวยด้วยนะ
ใช่โค้งเคิงนะครับแล้วก็
อืม สีเสือพาสเทล
ที่เราคุยกันในหลายๆเทปในช่วงปีที่ผ่านมา
ใช่
เทรนด์ตั้งแต่ 2017 ชอบใช้
สีขาวเป็นหลักแล้วก็
ปิกอัพขาว
เป็น
บนฮาร์ดแวร์บนอะไรเงี้ยมันจะดูเป็นแบบสีแบบหนึ่ง
เป็นพาสเทล นะสวย
นะครับสวยเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียง clean ก่อนนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่แก๊กบนสุดนะครับก็เป็น humbucker เต็มๆนะครับตอนนี้ผมเปิด โทนสุดไว้ก็จะตัดวงจรโทนออกไปนะครับอันนี้เป็นเสียงของตัว humbucker นะครับ ทีนี้ถ้าลอง เปิดโทนมาที่สักเบอร์9กว่าๆวงจรโทนจะทำงานเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ นะครับ แก๊กถัดมาเนี่ยจะเป็นคอยนอกของ hum ตัว neck กับ middle pickup นะครับ แก๊กถัดมานะครับแก๊กตรงกลางเนี่ยจะเป็นคอยในของ humbucker ทั้งสองตัวนะครับไม่ได้มี single coil ตรงกลาง แก๊กที่4นะครับมันก็จะเป็นคอยนอกของ ตัว neck humbucker กับคอยกลางนะครับ รายการสุดท้ายเป็น humbucker ตัว bridge นะครับ ครับเดี๋ยวเป็นเสียงแตกนะครับผมจะเปิดโทนสุดไว้เลยคือตัดวงจรโทนออกไปเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเปิดโทนลงมาสัก9กว่าๆนะครับเพื่อให้ฟังเสียงวงจรโทนว่าถ้าเราเปิดเข้ามาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ no load ก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
นั่นแหละครับก็คือเสียงของเจ้า Pro Mod DK 24
นะครับ DK 24 HSH 2PT CM อันนี้ชื่อสีMatte Army Drab เป็นสีเขียวมีอีกสีหนึ่งสวยมากเลยพี่
และ เขาบอกเป็น Orange
Satin Orange Crush ก็เป็นสีฮัมซิงฮัมแต่เป็นสีส้มนะครับ
อันนั้นน่ะสวยมาก ใช่ แล้วได้ข่าวว่าที่ตัวแทนจัดจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยอย่าง Music Concept เนี่ย
มีคอนเซปต์นะครับ
โหมีครบทุกสีเลย
มีความรู้สีก็คือฮัมซิงฮัมมีสองสี สีเขียวกับสีส้มและซิงซิงฮัมมีชมพูกับ
อ่าแล้วก็ซิงซิง อืม
เขาเรียกว่าเป็นสี grey primer grey
อ่า
แต่มันดูอีกมุมนึงก็เหมือนเป็นฟ้าฟ้าสวยมาก
มันก็คือพาสเทลอะโทนพาสเทล
ใช่ใช่นะครับ ใครสนใจลองไปลองก็ดูครับ
ไปไหนพีท ที่
Music Concept ชั้น 5 Central World ครับ
นั่นแหละครับ
นะครับลองไปลองกันดูนะครับ ยังไงวันนี้ผมกับพี่เดียวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ